วันนี้เจี๊ยบจะพามาทำ ข้าวหมูแดงนะคะ ก็เจี๊ยบก็จะใช้หมูค่ะ ใช้หมู ที่มันมีมันติดนะคะ1 กิโลค่ะ แล้วเจี๊ยบก็จะมีผงทำหมูแดง แล้วยังไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากนะคะ <laughs> เพราะอะไรคะ เพราะเรามีน้ำจิ้มที่จากน้ำราดหมูแดง เรามาดูกันนะคะ หมูนี่ประมาณ1 กิโลค่ะ ให้มันมีติดมันด้วยนะคะแต่เจี๊ยบก็จะใช้น้ำเนี่ยค่ะ240 ลิตรนะคะ กับหมูแดง1 ซองค่ะ กับหมูแดง1 ซอง นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็เจี๊ยบก็จะเท ผงหมักของหมูแดงนะคะ ผงหมักของหมูแดงลงไปค่ะ ค่ะ กับน้ำ นะคะ นี่ค่ะ เทไปให้หมดเลยกับหมูของเรานะคะ นี่ไปให้หมดซองเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ค่ะคนให้เข้ากันนะคะ เฮ้ Nisse nej Nisse inte komma jag lagar mat โอเค inte komma här här inte komma หลังจากที่เราทำน้ำแดงคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใช้หมูค่ะ ลงไปหมักเลยนะคะ ค่ะ ลงไปหมักไว้สัก2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยเอามาอบนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราต้องอบนะคะ อบแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็สะดวกสบายนะคะ หมักไว้ค่ะ ค่ะ หมักไว้ค่ะ นี่ค่ะ หมักไว้สัก3-4 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูเจี๊ยบจะทำ ผงปรุงรสน้ำจิ้มหมูแดงนะคะ อันนี้เราใช้แบบความรวดเร็วเนาะ ถ้าเกิดว่าเจี๊ยบมีเวลาก็เจี๊ยบก็จะทำให้ดูค่ะ ตามขั้นตอนเราไม่ต้องไปซื้อ ผงทำนะคะ คลิปที่2ค่ะ ตอนนี้ยังนะคะ อันนี้รวดเร็วค่ะ แล้วส่วนเจี๊ยบก็จะมีงานะคะ มีงา แล้วเจี๊ยบก็จะคั่วแล้วก็ทำให้มันหอม มีรสชาติอะค่ะ ค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็จะ ทำผัด คั่วงาขาว เพราะว่าในงาขาวเนี่ยเราก็เห็นเราก็จะคั่วแบบสดๆใส่เข้าไปอะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเจี๊ยบจะทำ ปรุงรสนะคะ ตามที่เขาให้มาสะดวกค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ เจี๊ยบก็จะคั่วนะคะคั่ว งาขาวค่ะ เพราะว่าอยากกินหอมๆเนาะคั่วงาขาวนะคะ เจี๊ยบก็จะคั่วงาขาวนี่ค่ะงาขาว คั่วงาขาวไว้โรยหน้าค่ะ จะหอมเนาะ ค่ะการจะทำน้ำราดหมูแดงนะคะ นี่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าหมู1 กิโลถึง2 กิโลเนาะเจี๊ยบจะใช้ครึ่งเดียวค่ะ แล้วก็น้ำเนี่ยเขาบอกให้ใช้200 240นะคะเจี๊ยบใช้120นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่เจี๊ยบก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แค่ครึ่งเดียว ตามที่เขาบอกเลยเนาะ นี่ค่ะที่ใส่เข้ามาแล้วนะคะ เราจะไปตั้งไฟค่ะ จะไปตั้งไฟนะคะ นี่ค่ะ ตั้งไฟค่ะ นี่แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ทำแบบว่า เดี๋ยวน้ำจิ้มอีก อันนี้เป็นน้ำราดนะคะ น้ำจิ้มต่างหากนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะทำให้ดูค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยเจ๊ทำเองนะคะ น้ำราดเนี่ยซื้อเป็นซองมาค่ะ <laughs> กับน้ำหมัก <laughs> เพราะว่าเวลามันสั้นเนาะ อันนี้เข้าใจกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะคนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงค่ะ อันนี้เป็นน้ำราดนะคะ น้ำราดข้าวหมูแดงค่ะ น้ำราดนะคะ น้ำราดแล้วก็คลุกเคล้าแล้วค่ะ ทีนี้เจ๊จะใส่งานิดนึงเนาะ ใส่งาค่ะ ใส่งาให้มันดูแบบว่าน่ากินเนาะ ใส่งาโอ้หอมน่ากินมากๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำราดเสร็จแล้วค่ะ ที่คะน่ากินไหมคะ เดี๋ยวไปราดกับที่หมูที่เราเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนให้ดูทุกอย่างนะคะ เพียงแค่เรามีความตั้งใจอยากจะทำกินเองหรือก็ทำให้ครอบครัวกับฝรั่งเขากินได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะทำเสร็จแล้วเจ๊ก็จะไปกินบ้านพ่อกับแม่เนาะค่ะ นี่ทำให้ดูขั้นตอนค่ะเป็นเวลาที่กระชั้นชิดเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะหลังจากอบหมูหมักหมูไว้ได้3 ถึง 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เจ๊ก็จะมาเสียบแล้วก็เอาเข้าทำความร้อนค่ะแล้วเจ๊ก็จะเปิดดูนะคะค่ะค่ะตรงนี้ก็เจ๊ก็จะเอาเข้าไปนะคะ แขวนไว้ค่ะ แขวนไว้นะคะค่ะทีนี้เราก็อบไว้แล้วนะคะก็อบไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาอบแบบนี้ค่ะอบร้อนค่ะ แล้วก็ให้หมูมันสุกนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูที่เราทำไม่ยากค่ะ เพราะว่าเรามีวิธีการทำที่สุดยอดอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ มาดูหมูที่เราหมูแดงที่เราโอ้โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเอามานะคะเอามา ทอดค่ะเอามาทอดอีกทีให้มันหอมกรอบอร่อยนะคะ ค่ะเดี๋ยว นี่นะคะเจ๊ก็จะทอดค่ะเอาหมูนี่นะคะ หมูแดงเนี่ยค่ะ ที่เอาออกมาจากอบนะคะก็จะทอดค่ะ ออกมาแล้วก็มันเอามาทอดค่ะ ทอดด้วยน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาค่ะ นี่ค่ะทอดให้มันจะนุ่มนุ่มข้างในนะคะแข็งนอกนุ่มในค่ะ เนี่ยค่ะแล้วแค่นี้พอแล้วค่ะ ค่ะ จิ๊บทำอาหารสองอย่างนะคะจะไปกินบ้านแม่ ก็มีไก่จิ๊บจะทำต้มข่าไก่กับ ที่จิ๊บทำให้ดูค่ะจะทำสองอย่างเนาะ อันนี้จิ๊บก็คือจะมาแล่ นะคะแล่ ขาไก่ ทำต้มข่าไก่แบบกินแบบอร่อยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะจิ๊บก็แล่ไว้แล้วเนาะนี่ค่ะ จะทำเป็นซุป นะคะต้มข่าไก่นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ เจี๊ยบซื้อแบบสำเร็จมาเนาะต้มข่าไก่ค่ะ ต้มข่าไก่นะคะเตรียมก็คือมีเห็ด มีสามเกลอนะคะ มีสามเกลอแล้วก็มีไก่ แล้วมีกะทิค่ะ มีกะทิมะพร้าวนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะใส่สามเกลอก่อนเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเรียกว่าสามเกลอค่ะ แล้วก็ใส่ตามด้วยไก่เลยนะคะ ใส่เลยจะทำเป็นซุปค่ะ แล้วเห็ดใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวใส่ไปที่แรกอย่าเพิ่งคนนะคะ เดี๋ยวคาวค่ะ ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ต่อไป ตามเลยนะคะนี่ค่ะ ก็เราจะเอาทีแรกเราก็เอาไปแช่ในน้ำอุ่นก่อนเนาะมันอยู่ในซองค่ะ นี่เป็น เครื่องต้มยำนะคะต้มข่าไก่ เราจะเพิ่งปรุงค่ะใส่นี่ลงไปก่อนเราจะชิมดูรสชาติแล้วก็มาชิมดูทีหลังนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็รอมันเดือดนะคะแล้วก็มาชิมรสชาติเดี๋ยวใส่เห็ดแล้วก็ชิมรสชาติค่ะ นะคะกะทิเนี่ยใครจะเคี่ยวไปก่อนตอนแรกก็ได้ค่ะแต่เจี๊ยบใส่ทีหลังนะคะ ใส่กะทิทีหลังได้ค่ะใส่ก่อนทำก่อนก็เคี่ยวกับเครื่องแกงไปเลยเนาะ แต่เจี๊ยบใส่เจี๊ยบเร่งรีบค่ะวันนี้ เร่งรีบเนาะตอนเย็นก็จะเอาไปกินบ้านแม่กับพ่อ ถ้าใส่ทีหลังไม่เป็นไรมันก็หอมมะพร้าวอะค่ะ โอเคค่ะเรามาดูตอนมันสุกนะคะจะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวใส่เห็ดเลยค่ะ ใส่เห็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ก็จะได้ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไงเจี๊ยบขอชิมก่อนนะคะ ยังไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ที่ซื้อสำเร็จมาค่ะ ชิมก่อนค่ะ อืม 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 โอ้โห อร่อยมาก อร่อยมาก แต่ขอเติมเกลือนะคะ ขอเติมเกลือหน่อย สักช้อนชา พอละ เติมแค่เกลืออย่างเดียวนะคะ ก็เป็นอันว่าสำเร็จค่ะ แล้วก็ใส่พอเสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้ว ใส่ลงไปเพื่อความอร่อยและความสวยงามนะคะ ค่ะ ต้มข่าไก่เสร็จแล้วค่ะ <laughs> อาหารที่เตรียมมานะคะ
Ska vi äta kött och potatis?
Nej, vi har så mycket. Hon har så mycket med sig.
แม่พ่อจะกินอาหารที่แม่ทำ
Var Nisse är inne? Ja, han vägde.
เป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม
Åh,
น้ำจิ้ม หมูแดง
tänk om han är ute.
Ja,
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำจิ้มราดค่ะ น้ำจิ้มนี้จะราดนี้นะคะ
Ska du smaka det där? Jo, jag ska nog göra det faktiskt. Det var ju, de har ju en middagsgäst 3 dagar i
เห็นไหมคะ พ่อกับแม่ก็ รอกินอยู่
igår kväll. Och då var det en man i
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ อาหารวันนี้นะคะ สี่คนค่ะ สี่จานค่ะ นี่ แล้วก็มีซุปคนละถ้วยนะคะ ซุปคนละถ้วย
Som vi äter.
เออโอเคเหรอป๊าป๊า
Mm, okej. Vad så samma mat som
Och vilket gott smak.
ต้มข่าไก่
Jag frågar bara sen.
Inte samma mat.
Mm.
Inte samma. Skål, pappa.
Skål!
Mamma också.
Oj!
Skål.
Mm. Det var jättegott det.
Mm, det var jättegott.
Mm.
ต้มข่าไก่
Mm.
Äter de så, gör ni sånt här i Thailand?
Jag har lite lang vi får jag lag på. ไทย
De hade restaurang.
Ja. Mm.
Bra där.
Om man beställer, vad heter det då?
ต้มไก่ไก่
ต้มข่าไก่
Mm.
เซเย็นมัด
ต้มไข่ไก่
ต้มข่า
ต้มข่า
Donka
ไก่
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 Ja.
เอ๊ะเอ๊ะไก่มามา
Mm. Mm. Hon tar till visning.
Ja, kan vi ta. Ja.
Jag sparar lite till imorgon.
Mm.
Och ändå har vi inget att äta. Han är jättenöjd.
<laughs> Mm, förlåt här.
Mm.
Jag åt några jordnötter.
Och fika så.
Ja, det var bara en skvätt då.
Mm.
Mm. Och kanelbullar var slut.
Mm.
โอเคมามา
Ja.
Vi säger hej då från dem va?
Ja, hej då!
Mm.
Vi säger hej då.
Hej då!
Hej då.
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะป้าป้ามามา
Ja.
Ja, hej då!
ป้าป้า
Här då.
ก็ฝาก
Ja.
ติดตามด้วยนะคะ ก็ขอบคุณป้าป้ามามา เยอะค่ะ ก็มาร์ค
Mm.
วันนี้นะคะก็ทำอาหารมากินบ้านพ่อกับแม่ ก็เสร็จแล้วกินแล้วทุกอย่าง ก็จะบอกว่า ฝากติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินด้วยนะคะ ก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจกำลังแรงใจด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบก็ขอจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เฮ้ darling say hello ทีด
Mm. Hej. Ja. Hej då.
Hej då พูด say สวัสดีนะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Mm.